สวัสดีค่ะ ครัวแม่จี้ in Korea มาละค่ะ มื้อนี้มากินสปาเกตตีกับแม่จี้นะจ๊ะ สปาเกตตีกุ้งผัดหอยเชลล์ เอ้ย ไม่ใช่หอยเชลล์ หอยตลับ <laughs> คือมันดีมาก ผัดพริกแห้งเบาๆ ยั่วๆ จ้า แซ่บแฮง กุ้ง กุ้งเด้งๆ พี่เพิ่นไปหามา เพิ่นเอามาฝาก อร่อย กรอบ เผ็ดพอดี เผ็ดกำลังดี เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยว เก็บเอาไว้ให้ <coughs> คุณสามีอยู่ถ้วยหนึ่ง ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิกินหรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวไทยอะนะ เพราะเพิ่นเคยลองกินนานแล้ว ชิมน้ำ เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่ค่อยมักเครื่องปรุงแบบ มันรสกลิ่นมันแฮง เพิ่นว่า ของคนไทยอะนะ <coughs> ตอนนี้บ่ กินหมดแซ่บ <laughs> เพิ่นเลยบอกว่าเฮ็ดให้เพิ่นกินอีกได้บ่มื้อนี้ อยากกินน้ำซุปอีก กำลังเฮ็ดไว้ให้เพิ่นอยู่ค่ะ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับเพิ่น บ่ค่อยว่าง เพิ่นบ่ค่อยว่างไปเฮ็ดงาน ก็มีคนทักเข้ามาถามนะคะว่า ในเฟซบุ๊ก <laughs> แม่จี้อายุเท่าไหร่ ประมาณอายุเท่าไหร่ว่าซั่น แม่จี้อายุจริงๆ 47 ปีแล้วค่ะ เกิด 2520 47 เต็ม สามี 51 ย่าง 52 เฒ่าแล้ว <laughs> อร่อยมาก มาค่ะ ต่อ พอดีเส้นสปาเกตตีมันเหลือหน่อยหนึ่ง เสียดาย เอามากินต่อ ก็เลยว่าสิผัดหมด บัดนี้ย้านมันกินบ่หมดอะนะ ก็เลยเก็บไว้ก่อน มันพอกินไปแล้ว บ่ค่อยอิ่ม ไปใส่น้ำซุปมากินใหม่ อ้าย มีแฮง กินเผ็ดบางหันนี่ก็จึงๆ ท้องอยู่ มันเป็นแสบๆ นิดๆ อร่อย โอ้ย มีแฮงท้อง